ไส
ปื๊ด ปลาค่อใหญ่
ไส
ปาด จอบอีก เฮาจอบอีก
เพิ่นนอน เพิ่นนอนเฝ้าเลย
เนาะ แหบ่ คนละครึ่งติ
นี่ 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 ข้างล่างก็มี
นะครับ ขออนุญาตคำใหญ่ๆ นี่ อุ๊ย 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 อย่าฟ้าว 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 อย่าฟ้าว
มาอีกแล้วจ้า แล่นอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย เร็ว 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 จอบเบิ่งปลาบืน เอ้ย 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 อู้ ตัวใหญ่เติบ อู้ ปาด เห็นอยู่ เห็นอยู่ เห็นอยู่
อยู่ อยู่ เอาคนแกนบ่ได้
ระวังเงี่ยง
น้องแพรวมาแล้วครับ ตอนขี่รถไปน้องแพรวว่าเห็นปลาดุกส่ำโตที่เฮาได้อยู่ทุ่งนาเลยว่าซั่น
แต่ว่า
น้ำหลาย
น้ำหลายเอาบ่ได้ รถก็จะดับจ้า
เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอยู่นาอีกอยู่ดอกครับ คันเทื่อมันมีเนาะน้องแพรวเนาะ
จ้า
นำนาเฮาหม่องที่เฮาไปเอามื้อเช้านั่นล่ะ แต่ว่าอยู่นี่กะลุ้นยาวๆ ไปเลยครับ
ฮะ ปลาค่อ ทั้งปลาค่อทั้งปลาเข็ง โอ้ ตัวใหญ่เติบ คันตัวน้อยแนมมาบ่เห็นจ้า อันนี้ตัวใหญ่
ออกมาเด้ ปลาค่อออกมาทีหลัง
อันนี้ปลาเข็งใหญ่จ้า
พอ
แนมมาไกลเฮาเลยเห็นปลาค่อ ปลาเข็ง
มันตุ๊บ
มันตุ๊บ
ปลา 100 เมตร
โอ้
ออกกำลังกายไปในตัวครับ
เริ่มหอบละ
บ่แล่นมานำก็ได้
<laughs> แพรวก็อยากเห็นใกล้ๆ
รถเฮาก็บ่ได้ขี่มาเนาะ
อยากให้พี่น้องเห็นนำ
อยู่ข้างล่างบ่แม่นบ่พุ่นมันลงน้ำไปแล้วบ่ เป็นดำๆ มุบๆๆ ไป
เริ่มมีแดดอ่อนๆ แล้วจ้า แต่คิดว่าแดดน่าจะบ่แฮง แหล่มามืดมาอีกแล้ว
วางน้องแพรวกลับไปได้สามตัว
ตัวใหญ่บ่
ใหญ่อยู่เด้
กลับไปเอาน้ำ บ่คิดว่าจะได้อยู่โดนนะจ้า เลยบ่ได้เอาน้ำมานำ ไส
ปื๊ด ปลาค่อใหญ่
ไส อ๋อ พี่ตุ้มตาดีแฮงจ้า ปลาค่อใหญ่ว่าซั่น ป๊าด หม่องที่เฮาแล่นไปเอาพุ้นละจ้า
<laughs> ผมเหลียวมาไกลๆ ผมว่าแม่นปลาค่อใหญ่ครับ มันโตใหญ่แฮง พุ้นน่ะ ปลาดุก
โอ้ ปลาดุกใหญ่จ้า ป๊าด
คานโกยเกยโกยเกยลงมา ผมว่าแม่นปลาค่อใหญ่เว้ย
โอ้ ใส่งามแฮง
มันมัน
มันมันมัน พุ้นได้ปลาเข็งพร้อม
โอ้
ระวัง ระวัง
มาไหนวะ ครับ อู้ อยู่นี่ได้การครับพี่น้อง ปลาออกมาจากนี่
แพรว่าเฮามาจอบเอาอยู่นี่เถาะ ฮะ แพรว่าเฮามาจอบเอาอยู่นี่
อยู่หั่นก็เป็นตาจอบคือกัน
<laughs>
บ่ คันเฮาอยู่ใกล้เขาบ่ออกมาเด้ เฮาต้องอยู่ไกลๆแน่
โอเค
แต่ว่าก็สิหยับมาจักหน่อยอยู่ครับ
เฮาก็แล่นเอาเนาะ จั่งม่วน
ไป ออกกำลังกายไปในตัว
เออ
ปาด คันมันบ่โตใหญ่แฮง เหลียวมาไกลๆ 100 เมตรบ่เห็นนี่ครับ เออ มันโตใหญ่ ผมก็แม่นปลาค่อที่แรก
โอ้ ดำจุ่มกุม
ออกสาบ่ได้มาบ่
เออ ออกมาก็เป็นของเฮาคือเก่าล่ะ
<laughs>
เฮาบ่ได้ไปเอาในสระ
โอ้ แต่ว่ามันบ่แม่นปลาดุกเลี้ยงนี่ครับ
ปลาดุกนา
ปลาดุกนา มัน
นี่เข้าไปโคกกลางอีกไกลไหมครับ
ไอ้ บ่ไกลหรอกครับ
บ่ไกลเนอะ
ครับ ครับผม
ผมเข้าเส้นไม่ถูกทาง
<laughs> ออกมาจัก 3 กิโล
3 กิโลบ่ครับ
ครับ เอาให้ 3 กิโล เอาอันนี้ไปส่งบ่ครับ
เอาศาลาไปส่งเขา
อ๋อ ครับผม
โอ้ ปลาก็มา รถก็มา <laughs> เฮ้ย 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 ทันบ่ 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 <laughs> ใบไม้ โอ้ย บ่แม่นปลา
เห็นใบไม้มันปลาเว้ย เห็นมันไปสิมันปลา
เออ ปลาค่อจ้า ได้บ่ ได้บ่ บ่แม่นโตที่แพรวเห็นบ่ อุ้ย อันนี้โตน้อย แพรวเห็นโตใหญ่กว่านี้ แพรวเห็นโตใหญ่กว่านี้
เดี๋ยวก็ออกมาอีก
ปลาค่อจ้า
โดดดงเลย ก็แล่นใส่เลยเหรอ
ออกมาจากข้างหน้านะจ้า <laughs> อยู่บ่ ปลาอีหยัง โอ้ ได้นั่งเซาเมื่อยแป๊บนึงจ้า ลงรถไปนำบ่ทันเลย
ออกมานี่พอดีเมื่อกี้น่ะ
ปลาเข็งน้อย
เข็งน้อยครับ คลาดสายตาบ่ได้เลย แวบออกมาผมเหลียวเห็นพอดี จอบอีก จอบอีกเข้า
คลองข้างหน้านี่จ้า ปลาบ่อนบุบบับบุบบับ แต่เขาพันได้ออกมา จอบเบิ่งอยู่จ้า ปีนมาแล้ว <laughs> ปลาเข็งจ้า บืนออกมาแล้ว โอ้ ตัวใหญ่อยู่ มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ ปลาอยู่หม่องนี้หลายอยู่จ้า
ก็ออกให้หน้ามากครับ
ปลาเข็ง
งามเลย แต่ว่าเทิงๆ พุ่นยังเงียบๆ อยู่เนาะ
ปลาค่อใหญ่ตัวนั้นปานใดสิออกมาเนาะ
รอ รอ รอ
<laughs> มาอีกแล้ว ปลาค่อจ้า เริ่มออกมาเรื่อยๆ มีแดดว่าแม่นสิบ่มีปลา
เฮ้ย ออกมาสิ มีแดดแต่แฮงออกมาดี ใส่งามครับ
โอ้ ใส่งาม ใส่งาม โอ้
ได้ถืกเบ็ดเฮาเลยตัวนี้
เออ ปลาค่อปอก
ปอก ไงก็ปอกหน่อยหนึ่ง
อยากได้ตัวนั้นนะ ตัวที่เห็นน่ะนะ
เดี๋ยวก็ออกมา
โอ้ ตัวนั้นว่ามันใส่โลเลยเหรอจ้ะ เกือบโล ใหญ่กว่านี้ เต็มของไป
มัน
มันมันมื้อนี้
เดี๋ยวจังเบิ่งนำกันบัดสุดท้ายครับ ประมาณส่ำใดเฮามื้อนี้
อยู่ไสเนาะ แพรวคือบ่เห็น อู้ ตัวใหญ่ เอาซูมมา อู้ เร็วเร็ว เล่นเล่นเล่น ป๊าด ตัวบักใหญ่เลยจ้า อู้ ถือกระคู่ไป อุ้ย ใครอยู่จ้า เขาหยุด เร็ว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  โอ้ อู้ ดำจุ่มกุ้ม อู้ กลางถนนเลยจ้า โอ้ นอนตาแล้ว <laughs> พุ้นน่ะ นอนลงปลา โอ้ย นอนหยอกปลาละบัดนี้ ตาดีแฮง แพรวแนมบ่เห็นเลยจ้า โอ้ พุ้นน่ะ โอ้ แพรวย่างใส่แพรวก็เมื่อย ตาย โอ้
โอ้ย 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 เว้ย
ใส่
ดูนะ
โอ้ เกือบใส่โลจ้า
อยู่นี่นี่อีกสองตัว ปาด คันแม่นเหลียวบ่เห็นนี่ รถมาเสร็จเขาเจ้าเลยเด้
เนาะ
แต่เฮาเห็นก่อนครับ เฮาตาดี
พี่ตุ้มตาดีอยู่จ้า
ปื๊ด
โอ้
โอ้ พี่น้องเอ้ย
ป๊าด โตซ้ำที่แพรวเห็นอยู่อันหม่องนั้นเลย
แม่นบ่
โตซ้ำนี่เลย ซ้ำที่แพรวเห็นอยู่หม่องนั้นเลย
แต่ว่าคนละตัว
แม่น
สุดยอดครับ
เพราะว่าอยู่ไกลกัน
มัน
โอ้
จอบอีก เฮาจอบอีก
เพิ่นนอน เพิ่นนอนเฝ้าเลย
<laughs> ป๊าด น้ำซ้ำนี่บ่มีไปไสครับ ไป ไปเฮา
หมานแฮง
ยอด สุดยอด
แพรวสิหยิบเอาซุมมาให้พี่พุ้นแหล้ว <laughs> ย่านบ่ทัน
น้ำซ้ำนี่บ่เป็นหยัง
เอามาได้ก็แล่นบ่ทันคือเก่า
เดี๋ยวจอบอีกครับ จอบอยู่ไกลๆพุ้นละ คันเฮาจอบใกล้ ปลาเขาจะบ่ออกมา เฮาต้องจอบอยู่ไกลๆ แล่นมาเอา
เออ แล่นมาเอา
แล่นมาเอา โอ้ น้ำมันยังไหลมาอยู่เด้ตัวนี้
ป๊าด ตัวใหญ่คักแน่แน่ ใส่เกือบโล มืดมาแล้ว แดดหายแล้ว
โอ้ แสดงว่าออกมาแต่โดนแล้วนี่ เพราะว่าปลาค่อซุ่มตัวนี้หน่อยก็อยู่พีแล้วแหม เฮาก็บ่ได้เหลียวมาเบิ่ง
เฮาอาจจะเหลียวมาแต่ว่าเฮาบ่เห็น เพราะว่าอยู่ไกลแฮง เห็นแต่ปลาค่อตัวใหญ่นี่แหล้ว เออ ตัวใหญ่แท้จั่งเหลียวเห็นจ้า แพรวสายตาบ่ดีปานใด แต่ว่าพี่ตุ้มนี่สายตาดีแฮง
8 ขีดได้เด้อตัวนี้
ใส่เกือบโลอะ 7-8 ขีดพุ้นล่ะ
นี่ละเอียดเลย
เต็มของอาญะ
บ่ทันให้เบิ่งดอก
<laughs>
จะไปเบิ่งนำกันครับ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เดี๋ยวผมสิลงไปเอาออกให้ดอก มันตัวน้อยครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยไป ตัวน้อยเกินไปเนาะ ไป เอาไปไง
สามตัว
สามตัว ไป ลงไป มันบืนขึ้นมาอีก
<laughs>
ลงไปข้างล่างพุ่น
ตัวน้อยหลายบ่เอา
ตัวน้อย
เมื่อกี้แพรวเอาปลาบ่ทันจ้า ปลาค่อ เอ้า
ย่างไป ไปเห็นอยู่ไอ้ทางเข้าไปนาเขาเจ้า
โอ้
โดดขึ้นไป
แพรวบ่ได้ พี่ตุ้มก็ได้มาอยู่ โตประมาณนี้จ้า
มาหันบ่
แม่น
โอ้ อ๋อ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวก็มาใหม่
เอาบ่ทัน
บ่
เพราะว่าหม่องนั้นน้ำหลาย
น้ำหลาย ลงน้ำไป
แม่น ลงน้ำไปเลย
นี่ครับ ปลาพี่น้อง
พี่ตุ้มเห็นปลาจ้า ไปเบิ่งนำกัน
จับความเคลื่อนไหวนี่ มันเคลื่อนไหว ผมบ่รู้จะตัวใหญ่ส่ำใด เพราะเราเห็นระยะไกลส่ำนี้ มันต้องโตพอดีงามแหละ
คันน้อยหลายเราก็บ่ค่อยเห็นเนาะ
เออ ตัวน้อยมันก็เดี๋ยวบ่เห็นเลยเด้
เพราะว่าอยู่ไกล
นอนนิ่งแล้ว
ใส่เกิบ ใส่เกิบบูทกะมื่นบัดนี้
เปลี่ยนใส่เกิบแกะเอาแล้ว
<laughs> เออ นั่นเริ่มมื่นแล้ว
ปลาบ่มีปู ปลา โอ้ ตัวน้อยแล้ว
ปลาเค็งน้อยบ่
แม่น นี่ปลาค่อ ปลาค่อตัวนั้น
นี่ปลาค่อเอา โอ้ น้อยแฮง อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เอาอยู่บ่
บ่
มันตัวน้อยเนาะ
ปล่อยเขาซะ
แม่นๆ เดี๋ยวเอา
เอาไปใส่ถุง
เอาไปใส่หม่องไอ้น้ำแห้งๆ พุ่น ยามนั้นเฮาก็ได้มาใส่เบ็ดเอานำมื้อนี้คือเก่าล่ะ ให้เขาลงไปข้างล่าง มันตัวน้อยแฮงครับ
เอาไปใส่ถุง ใส่ถุงใส่ถาด
ปาด ขนาดส่ำนี้เหลียวมาแต่พุ่นยังเห็นเลย
<laughs> ตานี่สุดยอดเลย ปลาซิวซอจ้า ป๊าด พุ่นน่ะ เนี่ยตัวใหญ่ๆ
ใหญ่ไวๆ เด้อ
<laughs> ปล่อยแบบนั้นเลย
คันปล่อยไปนี่เขาก็จะบืนขึ้นมาอีกครับ ปล่อยให้นาล่ะ ยามนั้นเขาก็มาใส่เบ็ดเอา บริเวณนี้
น้ำเริ่มลดลงแล้วจ้า ไหลบ่แฮงคือมื้อเช้า ปลาเฮาก็เริ่มเป็นสีห่างๆ พี่ตุ้มนั่งจอบเบิ่งอยู่จ้า หลังๆ มาได้แต่ปลาเข็งน้อย แต่ว่าเฮาก็บ่ได้เอาจ้า ตัวน้อยเนาะ
ปลาเข็งน้อยออกมาครับ จอบเบิ่งอีกจักหน่อยครับ คันแม่นห่างหลาย ผมก็จะพากลับบ้านนะครับ เฮาก็ได้หลายแล้วล่ะ จอบเบิ่งอีก คันเทื่อพ้อปลาดุก พ้อปลาค่อใหญ่อีก ถาเบิ่งอีกจักหน่อย แต่ว่าความจริงห่างก็จริง แต่ว่าปลาออกมาเรื่อยๆ อยู่เนาะ น้องแพรวเนาะ
จ้า
คันแม่นเฮาถ่าเบิดมื้อก็ได้
คันเฮาเอาเบิดซุโตแฮงได้หลาย
ตัวน้อยก็ปล่อยไปครับ เอาไปไง
แม่นจ้า
ตัวน้อยกินบ่แซ่บดอก เนื้อบ่หลาย เฮาก็เอาแต่ตัวใหญ่ๆ งาม
แม่น
หาเบิ่งอีก
แหล่มาคักแล้ว ฝนตกอีกบ่น้อ ทั้งลมทั้งฝน โอ้ บรรยากาศดีเนาะ เย็น นั่งเบิ่งน้ำ ฟังเสียงน้ำ
ครับ ผลงานเฮามื้อนี้ โอ้ สะใจเลย พู้นน่ะ ป๊าดโธ่ น้องแพรวลองยกเบิ่งดู น้องแพรว คิดว่าประมาณเท่าใด
โอ้ 3 โล
<laughs> เดี๋ยวผมจะไปเทเบิ่งอยู่บ้านครับ
ได้อยู่เด้นี่
มันเกือบเต็มเลยเด้
โอ้ หนัก หนักเติบอยู่
เออ โอ้ ถือว่าหมานคักหมานแน่ล่ะ เอา ผมว่าจะพอแล้วล่ะครับ ที่เหลือคันแม่นเขาออกมา ผู้ใดมาเห็นกะให้เพิ่นเอาไปอยู่ไปกิน คันเพิ่นบ่เห็นกะไปอยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนา เฮาก็ได้มาหาใส่เบ็ดคือเก่าล่ะครับ เนาะน้องแพรวเนาะ
จ้า
เดี๋ยวเอาไปเฮ็ดเมนูกินแซ่บๆ ไป เมือบ้าน ไปเบิ่งนำกันอยู่บ้านครับ มื้อนี้ผมอาจจะพาไปเบิ่งอยู่หม่องที่เฮาเอามื้อเช้านำครับ ผมย้านปลาไปออกอยู่หั่น เพราะว่ามันขึ้นบ่ได้เนาะ ปาด <laughs> ปวดโพ สุดหมาน
ไปแล้ว
ออกบ่ล่ะน้องแพรว โอ้ ไปแล้วเพิ่นนั่น ไปไวคัก โอ้ พุ่น ของใหญ่ของเฮา สิบ่ได้จกออกนำบ่ มันคาตัวใหญ่เด้ มันบ่ออก
ออก ออก
โอ้โห ปลา หมดไป ยังของใหญ่
ของใหญ่
โดดออกก็มี น้องแพรวไปนำเอามาก่อนพุ่น ไปแล้ว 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 ตัวนึงอยู่พุ่นครับ ข้างล่างพุ่น เต็มกะละมัง <laughs> ใส่ละปลาดุก เออ ปลาดุกสองตัว ยังครบ ครบ ปลาค่อเฮาได้หลายตัวอยู่เนาะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวบ่น้องแพรว หก เจ็ด เออ เจ็ดตัว เจ็ดตัว
เจ็ดตัว
รวมกับของใหญ่นำนะครับ โอ้ สุดยอด สุดยอด ประมาณ 3 โลขึ้นครับ อยู่ในนี้ ส่วนมากจะเป็นปลาเข็งเนาะ ปลาเข็งกับ อู้ ใส่ซีพีเลยนะเว้ย
ตัวงามแฮง
สุดยอด สุดยอด ความหมานมื้อนี้ <laughs> เอา เฮ็ดเมนูกินแซ่บๆ ครับ สมกับไปแล่นอยู่ดอก <laughs> ออกกำลังกาย <laughs> เมื่อยทั้งมัน
ทั้งเมื่อย ทั้งเมื่อย ทั้งม่วน
เออ ทั้งมัน <laughs> สนุกไปในตัว ออกกำลังกายไปในตัวครับ ย่างปลาค่อใหญ่ครับ โอบเกลือให้หลายๆ เลย เวลานั้นความนัวของเกลือจะซึมเข้าไปครับ มันจะแซ่บเนาะ คันเฮาบ่โอบหลายนี่มันจะบ่ค่อยนัวปานใดเด้ เพราะว่าคาเกล็ดเขา เบิ่งๆ ก็โตสมส่วนอยู่เด้ครับ ปลาค่อเฮา แต่ว่าเฮายัดตะไคร้เข้าไปคือกันกับปลาค่อมีแต่หัวนี่แหละ <laughs> มันหักโตใหญ่สมส่วนอยู่ ย่างเทิงปลาค่อ ย่างเทิงปลาเข็งเลยครับ กินให้เต็มที่ไปเลย เฮาหมานนะน้องแพรว <laughs> เฮาหมาน
ขาเฮาแล่นเมื่อย
เต็มเตาเลยครับ กินให้เต็มที่ แต่ว่าพูดถึงเฮาก็กินบ่เบิดดอกครับ คาบเดียว เอาไว้ให้กินคาบหน้านำ มันจั่งบ่ได้ย่างอีกเนาะครับ มื้ออื่นเช้าก็กินได้อีก โอ้ ให้มันใหม่ๆ เลยน้องแพรว มันจั่งสิหอมข้างใน
แม่น
ไหม้แต่เกล็ด ปลาเข็งก็สิมันดีเนาะ ปลาเข็งเนาะ
ตัวนี้ดีแล้วเนาะ
เข็งซีพี ยังเหลืออีกหลายครับ
จะกินมื้อหน้า
สีสันเป็นตาแซ่บบ่ครับ
ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง
เอาเลย น้องแพรวซิมเลย อื้อหือ น้ำลายไหล <laughs> ปิ้งปลาฮ้อนๆ บัดนี้ พอดีแล้วเนาะ
พอดีละ
จัดไปเฮา หนีแมงวันครับ กินข้าวค่ำๆ จักหน่อย แมงวันบ่มีจักโตเลย มีแมงบาดนี้ <laughs> แต่ว่าก็ไคอยู่ดอก เฮาบ่ได้ปัดเนาะครับ มา กินข้าวแลงนำกัน แซ่บๆ โอ้ เนื้อปลาเฮา เนื้อแน่นๆ <laughs> ปลาตัวนี้ โอ้ ใหญ่เติบอยู่เดะครับ ประมาณ 8 ขีด 9 ขีดพุ้นนี่ ได้อยู่
มาจ้า กินข้าวนำกันจ้า
ฮ้อนจักหน่อยเนาะมื้อนี้เนาะ ลมบ่มีครับ มันเป็นเอาๆ เนาะ
จ้า
<laughs> ฝนน่าจะตกซ้ำแลง <laughs> มื้อเช้านั่นแหล่มาว่าซั่น เป็นจั่งใด นัวบ่
แซ่บจ้า
<laughs>
แซ่บหลาย
เฮาโอบเกลือหลายๆ จั่งซี้ ความนัวเขาจะซึมเข้าไปครับ มันก็จะแซ่บจักหน่อย ผักเฮาครับ หน่อไม้จากสวนจากนาเฮานี่แหละ หน่อไม้บงหวานกับหน่อไม้ไร่ น้องแพรวไปเอามา ตำบักหุ่ง โอ้ เป็นตาแซ่บให้ กินกับปลาเผาปลาย่าง เข้ากันปานหยัง เมนูง่ายๆ ครับ กินสองคนเต็มที่เลย
ผักบุ้งเฮาถืกฝน แตกยอดออก แตกออก
ผักบุ้งอยู่คูสา
แม่น
บ่แม่นมีไข่บ่น้องแพรว
ฮะ
มีไข่บ่
ปลาบ่ คิดว่าน่าจะไข่นะ
ไข่บ่ แม่นเขาไข่ออกแล้วบ่ ไข่ไป โอ้ ไข่อยู่
โอ้ น่ะ
เออ มันบ่เป็นหยัง กินเฮา
ไข่บักใหญ่
ปลาช่วงนี้ก็น่าจะไข่ทุกตัวแล้วครับ เพราะว่าเขาบืนขึ้นไป หรือว่าบืนออกมาจากอ่างสิ มาหาท่งไฮ่ท่งนาก็เพื่อว่าจะมาวางไข่แล้วเนาะ เฮาก็บ่ได้ว่าสิกินทุกตัว ปลาตัวหนึ่งไข่นี่ก็เป็นล้านๆ ตัวรอดออกไปนะครับ โอ้ น้องแพรวกินไข่ไป เดี๋ยวอ้ายสิกินไส้ดอก
แบ่งครึ่งสิ
เออ
ได้บ่
ฮ้อนจักหน่อยครับ
ฮ้อน ฮ้อน
เดี๋ยวร้อนเด้อ ฮ้อนเด้อ อื้อหือ ไส้ใหญ่ๆ เลย เนาะ แห่บ่ คนละครึ่งติ
นี่ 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 ข้างล่างก็มี
นะครับ ขออนุญาตคำใหญ่ๆ นี่ ใส่จั่งซี้ไปเลยครับ อื้อหือ ทีเด็ดครับ ทีเด็ดอยู่นี่ น้องแพรวบ่กินติ
บ่
ตรงกลางนะ ตรงกลาง นี่ ไว้ละ ไว้ละ นี่ครับ มาพี่น้องมา ใส่ปลาค่อยั่วๆ โมมลงไป อันแม่นน้องแย้มอยู่นี่ น้องแย้มแย่งกินแล้วเด้นี่ <laughs> ให้น้องแย้มแล้วเด้ น้องแย้มกินเป็นเด้ <laughs> ใส่ปลาค่อนี่
แนวแซ่บ
แนวแซ่บ
แมงเม่าอาละวาดแล้ว
แมงเม่ามาแล้วครับ บุบบับบุบบับเลย แมงวันบ่มีบัด มีแมงเม่าแล้วบัดนี้
ยามมื้อเว็นแมงวัน ยามมื้อคืนแมงเม่า
เอา คำใหญ่ๆ ตาสวดไปเลยครับ อื้อหือ สุดยอด น้องแพรวเอ้ย แซ่บๆ ครับ หน่อไม้สดๆ จากสวน ปลาบืนเฮาก็ได้เรื่อยๆ อยู่ครับ เพราะว่าช่วงนี้ปลาก็ยังขึ้นๆ ลงๆ เนาะครับ น้ำนำท่งไฮ่ท่งนาก็ยังบ่ทันได้มีหลาย ท่วมมาแป๊บๆ คนก็เป่งออก เพราะว่าต้นข้าวยังต้นน้อยอยู่ เขาเจ้าก็บ่ทันได้ขังน้ำนะครับ ปัดแมงเม่าได้บัดนี้ <laughs> เอา ตุ้มกับน้องแพรวก็ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านที่ติดตามและให้กำลังใจมาอยู่สม่ำเสมอครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ว่าไอ้ว่ามันสวยงามอยู่เด้น้องแพรว
สวยงามอยู่ ธรรมชาติ
แต่มันติดหัวติดตัวเฮานี่แหล้ว <laughs> หลายแฮงครับ โอ้ อากาศมันเอา <laughs> ฝนน่าจะตกดินี่ แมงเม่ามานี่เนาะ